สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนบัวพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 2566 นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ set นะเมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เรื่องของการเกิดเป็นตัว small black candle นะครับ เมื่อเป็น small black candle นั้นผมได้แบ่ง นักเก็งกำไรออกมาเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือประเภทแรกก็คือการพักตัวหรือว่าการพิจารณาตามแนวรับปกตินะครับ แล้วก็แต่ว่า Set Index ลงมาไม่ถึงนะครับ ก็คือสิ่งที่วางตัวเลขไว้ก็คือ 1545 เขาลงมาไม่ถึงนะครับ แล้วก็การ ส่วนของตัวผู้เล่นที่เป็นการ breakout นะครับ ก็เบรก ไม่สามารถเบรกได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 อยู่ที่บริเวณใกล้ๆบริเวณ 1558 นะครับเขาก็ขึ้นไปไม่ถึงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นตัวของ SET Index นั้นลงมาไม่ถึง เวลาเบรกก็ไม่ถึงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ sideway ออกข้างนะครับ เมื่อเป็นการ sideway ออกข้างแคบๆนะครับ ก็ท่านก็จะเห็นนะครับว่าตัวแท่งเทียนกลับมาเป็นตัว doji นะครับ เป็นลักษณะ doji star นะครับ เปิดปิดพอๆกันนะครับ มี shadow เล็กๆ อยู่ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเป็นต้นนะครับ พวกนี้อยู่ในตระกูลของ doji star นะครับ แต่จุดที่ตั้งข้อสังเกตนะครับมีอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับดัชนีนั้นปรับตัวลดลงนะครับ แต่ว่าด้วยปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายลดลงด้วยเหมือนกันนะครับ เมื่อวานนี้เหลือประมาณ 30,000 โดยประมาณนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตก็คือ SET 50 นะครับ SET 50 นั้นเขาแข็งแรงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ท่านลองสังเกตดูนะครับว่า SET 50 นั้นติดลบก็จริงนะครับ แต่ว่าเรื่องของปริมาณ การซื้อขายเขาเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวภาพเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้านี้สอนให้เห็นว่าเขามีการพยุง ตัวบางตัวใน SET 50 บางส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากของทางเราที่พยุง ส่วนหนึ่ง มาจากของตลาดนะครับ ของทางเรานั้นก็มีใช้เข้ามาบ้างนะครับใน CPF บ้างนะครับ Advance นิดหน่อยนะครับแล้วก็ พวก Transport นิดหน่อยนะครับส่วนของ Finance ส่วนของตลาดนั้นเขาใช้อีกชุดหนึ่งนะครับมี ตัว เดลต้านิดหน่อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของโรงไฟฟ้าบางส่วนนะครับแล้วก็มีปิโตรนะครับที่แอบ volume เข้ามาเล็กน้อยเป็นต้นนะครับนี่คือที่มาที่ไปนะครับว่า มีการช่วยกันบางส่วนนะครับประคองใน SET 50 เข้ามานะครับมาดูกันนะครับว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับเราก็ไปดูแท่งเทียนลักษณะเป็น doji star นะครับเมื่อเป็น doji star นั้น ความหมายของเขานะครับเป็นการวัดพละกำลังนะครับระหว่างแรงซื้อแรงขายนะครับแต่ว่าก่อนที่จะวัดพละกำลังนั้นเราพอที่จะรู้บ้างนะครับว่าต้นทุนของผู้ที่ติดอยู่ด้านบนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับด้านล่างเราก็มีการ breakout ขึ้นมาตอนที่เราเล่นขึ้นมา ตัวแท่งที่เป็นแท่งเขียวยาวนะครับตรงนั้นเราพอมีส่วนต่างถ้า มีอะไรตุกติกเราก็ค่อยกดได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นในส่วนของตัวภาพดังกล่าวนั้นวันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับว่าเมื่อยังเป็นแท่งเขียวเมื่อ2วันก่อนนั้นเป็นตัวคุมนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับว่าต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นผมไม่ขยับมากนักนะครับผมใช้ 1545/1538 ทำหน้าที่เป็นแนวรับเหมือนเดิมนะครับส่วนการดีดตัวขึ้นนั้นท่านเห็นไปพร้อมๆกันนะครับผมไม่ใช้คำว่าจงใจแล้วกันนะครับเข้าไปแมะอยู่ที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 นะครับแล้วก็ท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่ายอดสูงเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับตัวเลข จะอยู่แถว 1559 ทั้งคู่เลยนะครับดังนั้น 1559 นั้นทำหน้าที่เป็นแนวต้านแรกก่อนนะครับแล้วก็ slash นะครับ1567ทำหน้าที่เป็นแนวต้านถัดไปนะครับทีละ step นะครับจนกว่าเราเป็น leader มาดูกันนะครับเมื่อ ในส่วนของการผลักเมื่อเทียบกับตัว SET 50 จะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับตัวของ SET 50 นั้นตัวเลขจะได้ค่าอยู่แถว 934 นะครับ slash 929 ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับส่วนการผลัก ดันขึ้นนะครับตัวเลขอยู่แถว 945 slash 950 ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันนะครับข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นการเกิดเป็น doji star นะครับดัชนี อ่อนตัวลงนะครับด้วยปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายลดลงแต่จริงๆปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายลดลงสำหรับคนที่ track record นะครับท่านเห็นว่าพอ volume 30,000 ล้านนะครับจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ผมเชื่อว่าเขาจะเดินทางเข้ามานะครับก็คือกลุ่มที่เป็น contrarian นะครับ contrarian ก็คือ volume การซื้อขายถ้าท่านจำได้นะครับว่า เราเล่นอยู่ในภาวะปกตินะเราเล่นอยู่ในกรอบระหว่าง 40,000 ไม่เกิน 60,000 ใช่ไหมครับเมื่อต่ำกว่า 40,000 ลงมานะครับสำหรับคนที่ contrarian เขาอาจจะเริ่มเข้ามานะครับแล้วก็ track record ว่าบริเวณ 30,000 ก็น่าสนใจเพราะว่าคนเริ่มไม่ค่อยสนใจแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเลย 40,000 50,000 60,000 แล้วมีคนสนใจเราก็ค่อยแจกเขาออกไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของ ตัวการพิจารณานะครับก็เลยใช้ volume ที่เป็น bottom นะครับแต่ว่าตัวของ Set 50ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ Set 50จะเป็น ความแข็งแรงของเขาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการ selective นะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับตัวเลขนะครับก็ ใช้ตัวเลขแถว 1545/1538 นะครับแล้วก็แนวต้านใช้ 1559/1567 ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันนะครับเมื่อนำ SET Index นั้นไปเทียบกับ คนที่เล่น Time Frame ผู้เชี่ยวชาญในส่วนของ Time Frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น Day Trade ก่อนนะครับคนที่เล่น Day Trade นั้นความ ในส่วนของความคิดเห็นนะครับของผมไม่เปลี่ยนนะครับตัวเลขนะครับก็ผมใช้ ผู้เล่น 2 ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือการตั้งรับปกติสำหรับผู้ที่มีความประสงค์นะครับในการต่อรองราคาก็ใช้แนวรับปกติสำหรับคนที่ชีวิตนี้ชอบ breakout นะครับผมใช้ตัวเลขคนที่เป็นเบรกแถว EMA 50 ขึ้นไปนะครับแล้วค่อย เคาะนำก็ได้นะครับในส่วนของตัว SET Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น weekly chart นะครับ weekly chart นั้นของท่านเป็นแท่งที่ 105 นะครับ105 แท่งแล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับยังเป็นการต่อรองแบบเคี่ยวๆของท่านต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น moving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับ moving average นั้นเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่ 3 เส้นนะครับเส้น 10 เส้น 50 แล้วก็เส้น 200 นะครับ ในส่วนของอาทิตย์ที่แล้วเราเบรกเส้น 10 ขึ้นไปนะครับปัจจุบันนะครับอยู่ในช่วงของการวัดพละกำลังแถวเส้น 50 นั่นเองนะครับเมื่อมีการเบรกขึ้นไปนะแล้วเราก็ ค่อยมันขึ้นอยู่ว่าเราจะเป็น follow trend หรือเราจะเป็น leader ถ้าเราเป็น leader เราก็เคาะนำไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ เป็นลักษณะก็คือ โฮหุ้นอยู่นะครับก็คือพวก fast sto slow sto modify sto นะครับแต่ว่าไม่ได้เพิ่มนะครับเพราะเขาอยู่ในเขตซื้อมากเกินไปนะครับเมื่อถึงบริเวณแนวต้านเขาอาจจะแจกของบางส่วนนะครับเป็นการทำกำไรนะครับอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับสำหรับคนที่เล่นการสวนเป็นหลักนะครับแล้วก็ใช้สกรีนหุ้นเข้ามานะครับก็จะเป็นลักษณะของการเลือกหุ้นนะครับส่วนหนึ่งมาจากของทางเราส่วนหนึ่งมาจากของตลาดนะครับมาดูกันนะครับสำหรับคนที่เล่น volume analysis นั้นเป็นอย่างไรนะครับคนที่เล่น volume analysis นั้น เป็นคนที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญของท่านนะครับเพราะว่า ถ้าท่านเคย track record นะครับก็จะพบว่าพอ volume การซื้อขายต่ำกว่า หรือว่ามูลค่าการซื้อขายต่ำกว่า 30,000 ล้านนะครับสำหรับคนที่มี ชีวิตนี้ชอบ contrarian นะครับซื้อเมื่อคนอื่นเขาไม่ซื้อกันนะครับก็ของท่านได้เดินทางเข้ามานะครับแล้วก็ค่อยๆพิจารณานะครับแล้วก็ถ้ามีคนสนใจเพิ่มขึ้นแล้วเราค่อยๆแจกของออกไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็ตัว IVL SJV SJWD AWC นะครับ ILINK GPSC CBG AAV เป็นต้นนะครับ บางตัวก็เป็นตัวซ้ำนะครับ แล้วก็กดบางส่วนลงนะครับ DOD TQM ECF ITD ATE KTC พวกนี้บางตัวก็เป็นตัวซ้ำนะครับ คอยกดไว้ให้ ใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับ ก็ทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับ ตัวเลขของแนวรับก็ไม่แตกต่างจากเมื่อวานนี้มากนักนะครับแถว 1545/1538 นะครับแนวต้านใช้ 1559/1567 นั่นเองนะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการ trading ของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับตราบใดสูงกว่าบริเวณแนวรับที่กำหนดนั้น ของท่านเป็นการเลือกซื้อเก็งกำไรรายตัวนะครับแต่ว่าเมื่อถึงแล้วอยากจะล็อกบ้างก็สามารถทำได้ปิดบวกและอยากจะถือต่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูกันในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็ AAV นะครับราคาหุ้นถูก recommend เป็นระยะระยะขึ้นมานั้นรวมในการพิจารณาต่อเนื่องอยู่แถว 3 บาทถึง 3 บาท 3.04 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 2 บาท 78 นะครับถัดมาเป็น CBG นะครับอยู่ในช่วงที่ ในส่วนของ Technical Rebound แต่ต้องยอมรับก่อนนะครับก็ยังเล่นกรอบอยู่ในDescending Channel หรือว่ากรอบของขาลงนะครับการดีดตัวเป็น Technical Rebound นั้นอยู่แถว 69.75/72 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 63 บาท 75 นั่นเองนะครับถัดมาเป็น GPSC นะครับราคาหุ้นมีการเบรกตัว falling wedge นะครับแล้วก็ดันขึ้นมานั้นตัวเลขอยู่แถว 60 บาท 75 /62.7 62.5 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 56 นะครับสุดท้ายนะครับเป็น ILINK นะครับที่ถูก recommend ต่อเนื่องนะครับหลังจากที่พักกลางวันนะครับแล้วก็ดันขึ้นมาให้นะครับรวมในการพิจารณาอยู่แถว 7.95 ถึง 8.05 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 7.3 นั่นเองนะครับวันนี้ผมคณะค้าจิระเสวีนุพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ